ำเร็จในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับโควิด อย่างเช่นเดนมาร์ก สิงคโปร์ ชิลี ก่อนการเปิดประเทศเขาจะมีมาตรการรองรับที่สำคัญก็คือต้องฉีดวัคซีนให้กับประชาชนได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทั้งนั้น ทุกประเทศจะต้องได้แบบนี้ แต่ของไทยเราเนี่ยหลายจังหวัดที่จะเปิดในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ยังไม่มีจังหวัดไหนที่ฉีดวัคซีนครบโดสถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในที่นี้ย้ำว่าครบโดสด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจักรพลบอกว่าถ้ารัฐบาลไม่มีมาตรการคู่ขนานที่ชัดเจน อาจจะนำไปสู่การระบาดระลอกใหม่ และครั้งนี้อาจจะเป็นลมหายใจเฮือกสุดท้ายของภาคท่องเที่ยวแล้ว อีกท่านหนึ่งคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยก็บอกว่าพรรคเพื่อไทยไม่ปฏิเสธการเปิดประเทศ แต่ปฏิเสธการตั้งเป้าหมายแบบเลื่อนลอย ไร้การดำเนินการรองรับ ฉะนั้นคำถามไม่ใช่เปิดหรือไม่ แต่จะเปิดอย่างไรและเตรียมพร้อมอย่างไร
จังหวัดที่ตั้งเป้าเป็นศูนย์กลางของการเปิดประเทศ ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานคร ไม่ว่าจะเป็นชลบุรี ไม่ว่าจะเป็นประจวบคีรีขันธ์ล้วนแต่ยังเป็นจุดศูนย์กลางของการแพร่ระบาดครับเรื่องความ ความไม่พร้อมของความเชื่อมั่นของต่างชาติ เพราะฉะนั้นมองไม่เห็นครับว่า นักท่องเที่ยวจะมาจากส่วนใดของโลก ท่านเปิดได้ครับ แต่ท่านก็จะเห็นนักท่องเที่ยวหลงเหลงอย่างที่ท่านเจออยู่ในภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์
อันนี้เป็นนักการเมือง